อ่าพ่อ เอาอยู่นี่เอง อยู่ทีวี เดี๋ยวมาเชื่อมเหล็กให้มาเชื่อมไอ้ที่ผูกเป เออ กินข้าวยัง สวัสดีครับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้ก็ มาบ้านใหม่พ่อประพันธ์นะฮะ อันนี้คือตอนนั้นก็ที่ใครดูคลิปไปแล้วนะครับก็ ยังไม่ได้ต่อเติมหลังคาเนาะวันนี้ก็ต่อเติมหลังคาให้แล้วนะครับแล้วก็เป็นที่จอดรถของพ่อเนาะ บ้านนี้พ่อก็ได้มาอยู่ประมาณ สองสาม วันนะครับสร้างเนรมิตภายในสามเดือนสี่เดือนเองเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยพ่อมาอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะก็จะมา ทำที่ผูกเป ตรงหลังบ้านนะฮะถ้าใครเคยดูคลิปก็จะเห็นว่า บ้านหลังเดิมก็อยู่ฝั่งนู้นนะบ้านเดิมอยู่ฝั่งนู้นเอง
อ่านี่ก็เป็น
ก็ มีที่ผูกเปที่พ่อนอนเก่าๆแล้วมันโทรมแล้วเนาะ
บ้านหลังเก่านะครับแล้วก็ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น
พอมาอยู่บ้านใหม่ก็ต้องทำให้ใหม่นะฮะ
เปลนอนเนาะของพ่อพันธุ์นะครับ ที่เคยนอนประจำนอนแต่งเพลงนะแล้วก็พักผ่อนนะครับ
ก็เดี๋ยวจะ มาเชื่อมและทำที่ผูกผูกเป้นะฮะ ก็ร่มรื่นครับเดี๋ยว หลังจากที่ทำที่ผูกเปให้พ่อประพันธ์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็ ตรงนี้หลังคาที่เป็นช่วงนี้ก็อาจจะมีการต่อเพิ่มนะค่อยว่ากันเนาะ ตอนนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพ่อเขาอยู่บ้านหรือเปล่านะหลังนู้นนะฮะหรือว่าอยู่หลังหลังนี้ พอดีผมมาก็เห็นบ้านปิดอยู่เนาะ เมื่อกี้ไปหาที่ที่นู่นก็ไม่อยู่สงสัยจะอยู่ที่นี่นะ น่าจะอยู่ ในบ้านนี่แหละมั้ง ปิดม่านสนิท น่าจะอยู่ในห้อง นะฮะ พ่อน่าจะอยู่ในห้องนอนนะดูทีวีเสียงทีวีอยู่ อ่าพ่อ เอาอยู่นี่เอง อยู่ทีวี เดี๋ยวมาเชื่อมเหล็กให้มาเชื่อมไอ้ที่ผูกเป เออ กินข้าวยังพ่อ
กินแล้ว
สบายไหมบ้านใหม่ สบายเนาะอยู่นี่เนาะ รู้สึกสบายสบายดีนะโล่งนี่เนาะ เออ โอ้สวยงามเลยพ่อ แต่ว่าเดี๋ยว เปเปใช่อันอันอันนู่นเหรอ อันเดิมป่ะ หรือว่าพี่ติ๊ดก็ซื้อใหม่มาแล้วไม่รู้
เอ๊ะจะเอาไหนมาไอ้ไอ้ซื้อไว้ ไอ้เป ไม้ไผ่ละ ซื้อไว้ก็ยังยังอยู่
อ๋อไอ้เปไม้ไผ่อันเดิมมาเหรอ
เออไม้ไผ่เปไม้ไผ่ที่อยู่
อ๋อที่อันนั้นเดี๋ยวต้องไปถอดมาเนาะ
ที่อยู่หน้าบ้านนะ
อ่าอ่าอ่า มันก็ต้องเอาเปผ้าสักอันมั้ง
อืม
เปผ้าเพราะเพราะเพราะทำให้สองอันไงที่ผูกอ่ะนะ
เออ
เออ โอเค สบายเลยพ่ออยู่บ้านใหม่ละ ก็มาอัปเดตนะครับ ให้ เอฟ ซี นะ ของคุณพ่อประพันธ์ ก้านอุบลนะครับ แต่งที่ท่านได้แต่งเพลง เอ่อเออมาแล้วเปอยู่นู่นนะ ให้พี่จ่อยร้องเนาะไมค์ทองคำ เดี๋ยวต้องมาวัดขนาดเปลก่อนว่ายังไงเนาะ ครับเดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจพ่อประพันธ์ ก้านอุบลนะครับ นี่ครับ วันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะฮะต่อเติม ให้ ท่านพ่อประพันธ์ทั้งวันเลยนะฮะเนี่ย นี่นะทำหลังคา ก็ตึกเมื่อเช้ามันโล่งเนาะแดดมันสาดมาก็เลย ต่อเพิ่มขึ้นมาติดกับตัวบ้านใหม่นะฮะ นี่พ่อก็เตรียมเปลมาละเปลมีสองอันนะเนี่ย เดี๋ยวพ่อเขาจะชอบนอนเปล ก็สองเสานั่นนะฮะสองเสา ก็สองเปนะฮะ อาจจะมี ต้องมีผ้าใบหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าตอนเช้าแดดมันจะมาทางฝั่งนี้เนาะ เขาอาจจะมานอนฝั่งนี้นะครับมานอนฝั่งนี้ตอนเย็นนะ <laughs> แดดจะมาฝั่งนี้ก็ย้ายมานอนฝั่งนี้เนาะ <laughs> ถ้ามีผ้าใบก็มากั้นนะครับ โอ้วันนี้ ทั้งวันเลยนะกิจกรรม ช่วยพ่อเขาหน่อยเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับใคร ก็ที่ชอบ เอฟ ซี พ่อพันธ์ ก้านอุบลนะครับ ก็ เข้ามาให้กำลังใจได้เนาะเนี่ยท่านอยู่บ้านใหม่แล้วนะนี่ นะครับ น่าอยู่ครับน่าอยู่ เดี๋ยวเขามีรถสองคันเนาะว่าจะให้ทำที่จอดรถอีกคันหนึ่งนะฮะ คงใส่จบตรงที่ว่างเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่า จะได้ทำวันไหนนะครับ สวยเลยนะครับสวยเลย แล้วเจอกันนะครับ มีอะไรก็จะอัปเดตให้ดูนะครับ สวัสดีครับ